ตามติดที่ราคาทองคำเลยละกันนะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โห ลงไปแรงเลย เริ่มมีแรงซื้อกลับแล้วนะคะแล้วก็เบนเบเนเก้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทองคำได้ด้วยนะคะ ราคาทองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในตลาดโคเม็กซ์นะคะประมาณ 28 เหรียญช่วงปิดตลาดนั้นยืนที่ 1,615 เหรียญต่อทรอนส์นะคะ ส่วนสปอตทองในช่วงเช้านี้ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วย ราคาทองบ้านเรานะคะ ล่าสุดบวกขึ้นมา 200 บาทต่อบาททองคำค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ 22,700 ขายออก 22,800 รูปพรรณรับซื้อ 22,376 ขายออก 23,200 บาทนะคะ ทองขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,600 เหรียญอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าสัญญาณขาขึ้นจะมีหรือยัง หรือจริงๆแล้วยังไม่พ้นขาลงนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะ กับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures อยู่ในสายกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ คุณณัฐฑีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโมไนยคุณธนวัน
ดูแนวโน้มของราคาทองคำกลับขึ้นมายืนอยู่ในระดับ 1,600 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ภาพของกรอบสัปดาห์นี้น่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะหลังจากที่เมื่อวานราคาทองคำนะคะในช่วงการซื้อขายในช่วงกลางคืนนะคะก็มีการย่อตัวลงมาหลังจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วก็ยอดขายบ้านใหม่นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะราคาทองคำก็มีการดิดตัวขึ้นมาแรงนะคะหลังจากที่ได้รับแรงสนับสนุนจากคำกล่าวของนายเบน เบอร์นันเก้ประธานธนาคารกลางเฟดสหรัฐค่ะที่ออกมาบอกว่ามาตรการตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเข้าซื้อตราสารหนี้ตรงนี้ก็ยังให้ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจมากกว่าต้นทุนที่เสียไปตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนนะมีการคาดการณ์ว่าทางเฟดจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัว QE อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีแรงกลับเข้ามาซื้อทองคำทำให้ราคาทองคำนะคะปรับตัวบวกขึ้นไปค่อนข้างแรงแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุด 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ในเมื่อคืนนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในภาพรวมทางเทคนิคราคาทองคำในระยะกลางนะคะก็ยังถือว่าเป็นขาลงถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่ระดับประมาณ 1,665 เหรียญได้นะคะแต่สำหรับการซื้อขายในช่วงระหว่างวันนะคะการ rebound ก็ยังถือว่า ยังมีการ rebound อย่างต่อเนื่องของราคาทองคำมา4วันทำการแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังให้แนวต้านของราคาทองคำที่ระดับ 1,620 เหรียญก่อนนะเป็นต้านแรกถ้าเกิดสามารถเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะคะก็มีโอกาสไปทดสอบระดับ
ค่ะ
1,635 1,640 ได้นะคะสำหรับนักลงทุนก็ให้ดูแนวต้านบริเวณ 1,640 ให้ดีจุดนี้นะคะถ้าเกิดว่าสามารถเบรกผ่านขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่าบริเวณแนวต้านตรงนั้นก็น่าจะมีแรงขายออกมาได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสปรับตัวลงมาแรงได้นะส่วนแนวรับก็ให้ที่ระดับ 1,600 เหรียญ 1,588 เหรียญของวันนะคะก็ให้ดูราคาทองคำถ้ายังสามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,600 เหรียญนะคะแนวโน้มก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ราคาอาจจะชะลอตัวการปรับลงได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ให้ดูว่าวันนี้ราคาทองคำจะสามารถประคองตัวเหนือที่แนวรับบริเวณ 1,600 เหรียญได้ไหมนะคะเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ปรับตัวหลุดระดับเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันลงมานะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องสำหรับ เมื่อวานนี้ก็ได้แรงจากทางประธานธนาคารกลาง แต่ว่าวันนี้ก็จะมีการออกมาแถลงอีกครั้งนะคะในคืนนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้นักลงทุนติดตามแล้วก็โอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนในคืนนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่ได้นะคะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็จะมีออกมาค่อนข้างมากส่วนประธานธนาคารกลางเฟดก็จะออกมาแถลงประมาณ 4 ทุ่มบ้านเราคืนนี้อีกครั้งนะคะก็โอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนในช่วงนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงซื้อขายระหว่างวันกลางวันนะคะก็คาดว่าวันนี้ราคาทองคำก็น่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะก็อยากจะให้ติดตามต่อแต่ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust นะคะกองทุน Gold ETF ต่างประเทศก็ยังคงมีการขายสุทธิอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็มีการขายออกมาถึง 40 กว่าตันนะคะส่วนเมื่อวานนี้ก็มีการขายทองคำออกมาถึง 2.41 ตันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่จะให้ติดตามดูว่ากองทุนยังคงมีการขายอย่างต่อเนื่องหรือไม่ด้วยค่ะ
ครับแล้วการลดงบประมาณรายจ่ายของสหรัฐที่
ค่ะ
deadline จะสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ยนะครับจะมีผลยังไงต่อราคาทองไหมครับคุณณัฐธี
ค่ะสำหรับตรงนี้ยังต้องติดตามต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็หลังจากนี้ทางสหรัฐจะมีมาตรการหรือว่ามีการพูดคุยอะไรออกมาอีกหรือไม่นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยอย่างสัปดาห์นี้เองอยากจะให้ติดตามประเด็นของทาง ประธานธนาคารกลางเฟดก่อนที่จะออกมาพูดแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่มีตัวเลข GDP ประมาณการนะคะในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะที่จะออกมาพูดนะคะว่า ตัว GDP ประมาณการครั้งแรกของไตรมาส 4 เป็นอย่างไรนะตรงนี้ก็อยากให้นักลงทุนติดตามก่อนในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ลักษณะของทองเป็นลักษณะของการฟื้นตัวแต่ยังไม่ใช่ขาขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยยังถือว่าภาพระยะไกลยังเป็นขาลงนะคะแต่ว่าการ
ค่ะ
rebound ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการปรับตัวลงมาแรงนะคะก็ต้องดูว่าสามารถเบรกผ่านระดับ
ค่ะ
1,640 ขึ้นไปไหมนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถเบรกผ่านจุดนี้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงอีกครั้งก็ยังมีอยู่ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอกรอบสำหรับบ้านเราด้วยนิดนึงคุณณัฐธีครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะแนวต้านบริเวณ 1,640 เหรียญจะอยู่ประมาณ 23,200 บาทนะคะส่วนแนวรับระดับ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็จะอยู่ระดับประมาณ 22,700 บาทค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักลงทุนจะรอซื้อทองในช่วงนี้สำหรับนักลงทุนในประเทศนี่อาจจะต้องชะลอก่อนใช่ไหมคะ อาจจะต้องรอจังหวะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนค่ะถ้าสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะอาจจะซื้อขายในกรอบแนวรับแนวต้านได้นะคะก็เก็งกำไรในกรอบนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่รอจะเข้าสะสมนะคะอาจจะรอดูทิศทางของราคาทองคำให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าราคาทองคำมีการปรับตัวบวกขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าก็อยากจะให้ดูบริเวณแนวต้านที่บอกไว้ 1,635 1,640 นะคะถ้าเกิดว่าสามารถผ่านไปได้นะคะก็ค่อย follow buy อีกครั้งก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดราคาทองคำไม่ผ่านนะคะโอกาสที่จะปรับลงมาเทสระดับ 1,600 เหรียญอีกครั้งหรือว่าหลุดบริเวณนั้นก็ยังมีอยู่ก็ค่อยเข้ามาสะสม ทยอยสะสมบริเวณแนวรับที่ดีค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ราคาทองขึ้นมาอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีแรงเทขายทำกำไรแล้วก็ปรับตัวลดลงไปเพราะฉะนั้นระยะสั้นเล่นตามกรอบได้ระยะยาวอาจจะรอจังหวะในการย่ออีกทีถ้าหากว่าทองไม่เบรก 1,640 เหรียญก็อาจจะมีแรงเทขายหนักนะคะ
อืมอ่ะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วง